พี่บิ๊กออกมาช่วยผมหน่อยเด้ ไปอยู่ทำไมตรงนั้นวิ่งขึ้นเนินมา
กำลังอ้อมกำลังเดินหน้าอยู่เนี่ย
โอ้โหตายเลย
ตามตายเหรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ตายมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอใจเย็นแต่พี่เกิดอยู่
อยู่โล่แดงเนี่ยมันดิดไปแล้วบ้าง
อ่าเดี๋ยววิ่งฉีกนะฮะ
พี่กำลังอ้อมพี่กำลังบีบเข้าไปอยู่เนี่ยกำลังบีบมันเข้าไปอยู่
ไม่ใช่พี่วิ่งผิดทางแล้วมาอยู่ทางนี้
ก็กำลังวิ่งขึ้นเขา
ขึ้นเนินเขามาดิ
เฮ้ย ตายตรงนู้นมาเกิดอะไรตรงนี้วะโคตรไกลเลย
โอ้เกิดข้ามฝั่งโขงเลยนี่หว่า
ซีประกบข้างพี่เลยนะโอเค
เกิดไกลมากเลยเหี้ย
นี่มันอยู่แดงๆนี่พี่บิ๊ก
พี่ก็ใกล้ๆกับต้น
ไหน
เห็นไหมบังเกอร์สามดาสามมา
มันเกิดคนละฝั่งเหรอ
เออ
นางหน้าผมอ่ะที่ผมชี้ปืนไปเนี่ย สนามอยู่ตรงนั้นอ่ะวิ่งไปดูดิ วิ่งไปเลยเดี๋ยวผมช่วยวิ่งพี่วิ่งฉีกซ้ายไป
เดี๋ยววะ
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
วิ่งฉีกซ้ายไปเอ้า นี่ไงเฮียใครยิงวะเนี่ย
วิ่งขึ้นอยู่
ฝั่งไหนยิงเนี่ย
ริมน้ำริมน้ำยิง
ยิงใคร อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยข้างหลังยิงยิมน้ำยิมน้ำหน่อย
อ่าอ่ากำลังว่ายน้ำไป
ตรงไหนวะออม
ต้นหน้าต้นเราที่ตายอะพี่
บอกแล้วมันเกิดข้างหลังเราหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว
ตายเหี้ยแม่ง
กินน้ำตายอ่ะ
ยิมน้ำตาย
เยี่ยมเยี่ยม
สวย
โดน เอฟ วี ดี ยิงตรงไหนวะ
มันมั่ววะ
เก็บสไนมาลุงนุ้ยลุงนุ้ย <laughs>
พี่ว่ามันดิดออกแล้วมันดิดเข้ามาใหม่เปล่า
ใครอ่ะชื่อชื่อโนยซ่านะเก็บเก็บมาเก็บมา วิ่งไปอีกต้นหนึ่ง
นี่เดี๋ยวพี่เก็บเอง
เออเก็บมาเก็บมาเล่นเลย เอส วี ดี อยู่ไหนไม่รู้มันแอบหลอยผมวะ
เหรอ
เอส วี ดี แอบหลอย
จากมึงเล่นสไนมึงไม่พกแม็กเหรอวะ
พี่สิมันอยู่หลังบังเกอร์อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย มันอยู่หลังบังเกอร์อยู่เลยมันเกิดหรือไงวะ พี่เห็นมันเป็นตัวเลยไม่น่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้าเอ้ยเห็นเป็นตัวเลยหันไปพอดีมันยังอยู่ตรงมันก็ตั้งบังเกอร์เก็บของอะไรนี่แหละ
เดี๋ยวผมเนี่ยมันเอง
มันคนเดียวมันคนเดียวซีน่าจะกดมันได้อยู่ไอ้ห่า
ไม่เห็นบังเกอร์อยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลยผม
บังเกอร์มองลงไปข้างล่างซีมองลงไปข้างล่างมีบังเกอร์แดงอยู่น่ะมันอยู่ตรงบังเกอร์แดงแต่มีบังเกอร์สีเทาอันนึง มันอยู่ตรงบังเกอร์แดงเลยตรงสีเทาอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่ตีพี่ตียิงแรกมาพี่ยิงแรกมันมาดิ
เออพี่ก็ เออพี่กำลังจะยิงมันแล้วเมื่อกี้นี่พี่เห็นเต็มๆเลยแต่มันยิงสวนมาก่อน
ไปไป พี่คิง
เดี๋ยวเกิดแล้ว
ไล่ไล่ดันมา
พี่ยิงแรกมา
มันมีคนเดียวโดเดเลย เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่คิง
เราก็มองไม่เห็นมันมองเห็นพอดีมันเฉียบหันมาเจอกับจะๆเลยส่องกล้องเจอกันพอดี <laughs> ตายเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
พี่ตีได้ยังเนี่ย
โล่บังโล่บังสามแผ่นเลยยิงมองไม่มองไม่ได้ให้บิ๊กเข้าไปชาร์จ
โอ้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสโลว์
พี่กำลังวิ่งชาร์จอยู่อ่า
ผมเคาะโล่แม่งก่อนสัตว์ โดนไหมโดนไหม
ต้นตรงไหนวะต้นตรงไหนวะ
เออแค่นั้นแหละ
โอ้โหเฮ้ยปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ในปุ้มตายอีก ผมยิงตายแล้วพี่ต้นตัวนั้นอ่ะโอ้พี่ยิงพี่อ่ะ
พี่ เออถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะได้เกิดฝั่งโน้น
เกิดเลย
จะล่อเอ็นหนึ่ง อ๋อไอ้คนไทย
ของสไนพี่อยู่ไหนวะ
ตอนไหนพี่อยู่ตรงนู้น
เฮ้ย M เอ็ม
ดิ
หนึ่ง มันยิงต้นมาจากไหนเมื่อกี้เนี่ย
ต้นต้นไหนวะเมื่อกี้
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ต้นใหญ่ฝั่งนู้น
อ๋อต้นใหญ่ฝั่ง
ใช่ใช่
น้ำใช่ไหม
ใช่ต้นใหญ่ฝั่งข้ามน้ำ
ไอตัวนี้ผมเอา เอ็ม หนึ่ง ยิงผมตาย มันเหลืออะไรบ้างวะ เฮ้ยโอ้ปืนอะไรอะ เอส อาร์ จี เอส เค เก็บ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขอหน่อยขอใช้หน่อยเอจีอ่ะ
ออมที่ศพพี่อะเก็บ
ซีเราหลบถอยจากนี่ว่ะ
รูดก่อนช่วงนี้รูดก่อน
เนี่ยละ พี่หันไปสบตามันพอดีตายก่อนมัน
ไปเอาสไนก่อนสไนผมไหนวะ
เฮ้ยอย่ายืนนิ่ง
เอาทำไมซีมีสองบ้างวะ ฮึซีทำไมมีสองบ้างอ่ะ
ไม่รู้
หมายความว่าไงอ๋อหัวแคนเหรอสองบ้าง
<laughs> ไปไปไปกลับกลับกลับ
เขาเป็น
โอ้โหนี่
ไอ้ผมไหนวะ
นี่ดูด้วยดูออม ซี เอช คิวไปห้า เฮ้ย เอ็ม หนึ่ง อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่รู้ว่าพี่จะเกิดฝั่งนู้นหรือเปล่านะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมหาก่อน เอ็ม หนึ่ง
ต้นไม้ใหญ่อ่ะ
เอ็ม หนึ่ง ผมเหลืออีก ห้านัด เอส วี ดี เหลืออีกสิบ
เจอแล้วเจอแล้ว
พี่เจอแล้วพี่เห็นไหมบอกหน่อยดิ ชี้จุดหน่อยดิตรงหินปะตรงไหนวะ เจอไหมมันอยู่ฝั่งน้ำนู่นอะฝั่งอีกฝั่งนึงอะ อ้อมไปได้ไหม เห็นแล้ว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 
พี่เกิดลงฝั่งไหน
ตายตายตาย
เรียบร้อยโอ้โดนสาบกระบอกจะไปรอดเลย
เอาไปอยู่ในเมืองดีกว่าไปอยู่ในบ้านดีกว่า
โอ้พี่บิ๊ก last shot อะ
ถ้าผมยิงไปสองนัดเดียว
พี่ได้ฆ่าคนเดียวเองตายหนึ่งเสียหนึ่ง
อ้าวไอ้เหี้ยมาเกิดนี่อะไรวะ
โอ้พี่บิ๊ก last shot
ลาด เต็มหัวเลยเอา
สูงเกินไปหรือเปล่าซีเรา
นี่ตรงนี้ศพใครวะเนี่ย
บอกตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้ศพใครวะเนี่ย
รอยยิงสนับสนุนเขาใช่ไหม
เฮ้ยนี่ เอส อาร์ จี พี่ปะเนี่ยพี่บิ๊ก
เก็บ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 
เก็บเลยเก็บเลย เอส อาร์ จี อ่ะเก็บเล่น
วิ่งไปเอา เอ็ม หนึ่ง ดิบิ๊ก
อืมเอ็มหนึ่งฝั่งนู้น
เอาเดี๋ยวเอา
ไป
อ่ะ
เอ็ม หนึ่ง อ่ะยิงแตกเมื่อกี้อ่ะ
เอ็ม หนึ่ง
เออจะ
เดี๋ยวมันเ
ผมยิง
ไปเอา
ดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเกิดมาว่ะ
เนี่ยผมวิ่งไปเอาลูก
เก็บปืนมาด้วยเราไปเลย
คุ้มกันผมด้วยไม่เป็นไรของผมเยอะผมเก็บได้
ไกลเกินไม่ต้องไปมันเกิดมันรอ
ไม่เป็นไรมันยิงผมไม่ตายหรอกผมสวนได้มัน ไหนพี่ต้นอยู่ไหนเนี่ย
นี่กำลังวิ่งมา
ไหน
ไปดิออม
นี่พี่ต้นมาเดี๋ยวผม
<laughs> ไปสองคนนั่นแหละ
ทิ้งทิ้งน้ำไว้ให้ทิ้งปืนที่มันยิงพี่มันเอาปืน <laughs> ตีเอ็มอาร์มายิงพี่ต้นตายได้ด้วย
โล่ไม่มีตั้งยาติดดีเลยที่
damage สี่สิบห้านะปืนนั้นอ่ะ
โอ้ยสี่ห้าสามนัดก็ตายอยู่
แล้วมันเลือกยิงถูกคนเลยนะแล้วผมเข้าไปรูดมาในคุก ผมขอลูกพี่บิ๊กที่เอาปืนไป โอ้มันเอามาแบบว่า
เอาเอาซิกมาดิเมื่อกี้ใครเก็บซิกไป
โอ้ยที่ผมยังเยอะซิกอะ
เอาซิกมา ซิกกับซีแม็กอะ
อย่าเผลอยืนเนี่ยแม่งเป็นเป้านิ่งที่หาย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
เราริมน้ำ
เกิดตรงไหน เกิด
กินน้ำฝั่งนู้นเหรอ
มันเกิดเหรอ
วิ่งมาแล้วออมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อุ้ยเฮียปืนเฮียอะไรวะเนี่ย อุ้ยโดนเคาะฝั่งนู้นด้วย
เหี้ยมีฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นฮะ อ้าวพี่ลุงโดนอะไรอ่ะ
เอ๊ะซี โอ้โหแม่งยิงใกล้ๆพี่เองเลยซี เห็นไหม ไอ้ห่าตายรอบที่สองแล้วอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ร้อยจังหวะรออยู่มันมัน ลงไปใหม่ มันอยู่ใกล้ๆพี่เลยนะยิงแบบเนียนมากเลยห่า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เป็นจุดตัวออก
ไม่มีโอกาสได้ปั๊มเลือดเลยตายไหมออม
เรียบร้อย ตายตัวง ไอ้ซิกที่ซิกซิกที่คอผมอยู่ไหนวะ
ข้างหลังข้าง
ระวังซีระวังมันเข้าหลังนะซีเด้อเดี๋ยวพี่เข้าพี่ว่าจะตั้งบังเกอร์กันแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ตัดตัดสินใจไม่ถูกว่าจะลงไปกับเขา
ซิกที่คอผมอยู่ไหนวะเฮีย ตรงหินปะวะพี่
นี่นี่กำลังวิ่งไปชาร์จเออ
ผมช่วยยิง ดูท่ามันคงจะแค้นหนัก โอ้โหมันเอาปืนไอ้นี่มาเลยอ่ะจุดห้าศูนย์อ่ะ ไอ้อะไรวะ ไอ้ ดี เอ็มอาร์
เอ็มอาร์ ทูอะ
เอลทูเอลทู
เออ นึกว่านึกว่า เอ ดับเบิลยู ไม่เห็นแล้วนะพี่
ไม่เห็นละ
ยิงไปสามนัดไม่ไม่ตาย
ไม่ ไม่กล้าวิ่งเข้าพุ่มเลย
เฮ้ยมาอีกอ่ะ
ซีเห็นมันไหมซี
โอ้โรเอสอาร์จียิง
โอ้โอ้ยิงเราอีกแล้ว
ตรงไหนวะ
สไนที่ผมมีสามบอกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูลูด
ต้นมันอยู่ไหน
อยู่ข้างฝั่งตรงข้ามพี่ ไอ
หาจุด
หา
ตรงที่ที่เองรูดไอตัวไอ้นั่นอะไอตัวเมื่อกี้
เออหาจุดไม่ได้สัตว์
หาจุดไม่เจอว่ะ
พุ่มพุ่มที่มันยิงพี่ทีแรกจำได้ป่ะที่บอกว่าปืน damage สี่สิบห้า
พี่บิ๊กกลับมาไหม
ไม่กลับไม่กลับซิกไม่กลับ
ไม่ใช่พี่บิ๊กอะ
อะไร
พี่บิ๊กกลับมาเกิดดิเร็วๆเสียวหลัง
เออกลับไปเข้าไปเนี่ยอย่าไปรูดอย่าไปรูดเองดิออมมันมีตัวข้างหลังเราตัวหนึ่งดิก่อนเลยดิออกไปเลยเปลี่ยนจุดดีกว่า
ตรงไหนวะ
ที่ผมโดนยิงตายโดนยิงตายโดนข้างหลังยิงไง
ไม่ใช่พี่โดนไอ้นี่
จากฝั่งน้ำจากฝั่งน้ำยิง
นู้น ฝั่งตรงข้ามเลย
โดนจากฝั่งนู้น
ยิงพี่ลุ่งกันนะ
ฝั่งนี้ไม่มี
ตัวนั้นมันไม่ใช่ตัวนั้นมันปืนพก
ปืนพกอะไรลอด
อะไร เอส อาร์ จี ชัดๆ
ลอดหน้ามืดเลย
มองไม่เห็นว่ะพี่หาจุดไม่ได้
ขอจุดมาละ
พี่พี่วิ่งเปิดจุดให้ปะล่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่บิ๊กพี่บิ๊กมันอยู่ข้างหน้าพี่ พี่บิ๊กแล้วผมรออยู่ พี่เข้าหลังมันตรงมาหาทางผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งอยู่หน้าจอ
อ่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมันนะเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆ เออสวยสวยสวย เอส อาร์ จี ยิงพี่ต้นจากตรงไหนวะ
ไอ้ไอ้พุ่มนั่นแหละ ไอ้พุ่มที่ เองไอ้เนี่ย เองลูดไอ้ตัวไอ้นั่นไปฮะ
พี่กลับมาเก็บของนะผมไปแล้ว ไม่อยากว่ายน้ำเลยไปเป้านิ่ง
นั่นน่ะขวามือพี่ซีอ่ะขวามือพี่ซี พี่ซีหันหน้ามาทางผมมันจะอยู่ขวามือพี่อ่ะ ไอ้พุ่มข้างล่างที่มีโล่โล่แดงๆอ่ะ
อ๋อโล่โล่แดงๆ
ตายยังตายยัง
ตัวชาร์จว่ะพี่ต้องเราถือสไนชาร์จไม่ได้ว่ะ
นี้ใช่ไหม อ๋อมันตั้งโล่ไว้
ใช่แล้วมันนอนยิงนะ ผมเดี๋ยวผมวิ่งเปิดจุดให้
เห็นมันมาต้นไม่เห็นมันตอนนี้
ผมวิ่งเปิดจุดให้คอยดู
ไม่โผล่ ไอ้ต้นที่โล่แดงๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ต้นไหนวะ
มันถอยไปนู่นแล้ว
ต้นในปั๊มยา
ปั๊มเลือดหน่อยปั๊มเลือดหน่อย
ไม่ไม่มียายาหมด
บิ๊กระวังนะ
เออเดี๋ยวพี่วิ่งไปให้
ใครเปิดก่อนแล้วไม่โดนเสียเปรียบโว้ย บอกก่อน
ยึดไปก่อนไอ้ต้นอย่าเพิ่งตาย
นี่ผมเล่นคนเดียวเลยนะโคตรฟรีเลย จริงๆถ้ามันมาลูดผมนี่สบายเลยอะ
มันอยู่ตรงไหน
ออมระวังตรงนั้นจุดเกิด เนี่ยไอ้พุ่มแถวข้างหน้าผมเนี่ย
พี่ไงเล่นไปอยู่ในพุ่มไม้อ่ะ
คอยดูแล้วกันเดี๋ยวผมวิ่งเกิดให้
เดี๋ยวมาสไนมีตัวห้าบอก
ไปเถอะไปก่อนไปก่อน
ต้นวิ่งมาหาพี่เดี๋ยวยา
วิ่งไปเปิดให้เรา เตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิงช่วยต้น ดิดออกวะ
อือหือไอ้สัตว์โดนปืนพก เนี่ยไอ้พุ่มเนี้ย
ในในพุ่มเลย ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้มันอยู่ในพุ่มมองไม่เห็นจุดมันเห็นเห็นจุดแล้วล่ะอยู่ในพุ่มมันแหละ จี้จี้ตัวดูชื่อมันอยู่มันโดนใบไม้บัง เฮีย
สัตว์ต้อง
ต้องชาร์จอ่ะพี่ไม่งั้นเข้าไม่ได้
น่าจะไม่มีคนนะรู้สึกเพราะมันใช้ปืนพกยิงอ่ะ
โดนไหม
ไม่โดน
ให้อะไรล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดให้ระวังหลังด้วย
เอ้า เอ็ม อาร์ ทู ยิงอีกข้างบนเขาอีก
มามาเอาคืนนี่ดิ
โอ้
เอาคืนมันเสียเยอะแล้ว
อ๋อคืน
ตัวเมื่อกี้อะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย ผมยิงหัวไปหลายรอบแล้ว
ไอตัวเอ็มสองร้อยที่ผมยิงแตกเมื่อกี้ เอ็ม สองร้อยอะ
ไอ เอ็ม อาร์ทูยิงอีก
ตายเหรอซี
ยังยังยัง
ผมติดตายไอเอ็ม
ซีไปไหนแล้ว
เอ็ม อาร์ทูยิง
ซีหลุดหรือตาย
ไอตัว เอ็ม สองร้อยยิงอะ
มันยิงมาจากไหนวะบนเขาแน่เลยนะ
มันยิงมาจากเขาไหน
คุณงงเลย
ชาร์จ ไม่พี่นึกว่าซีอยู่ข้างบน
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่มันมันอยู่ในพุ่มแบบเดียวกับพี่เลยพี่เล่นเล่นสไตล์นี่แหละพี่เนี่ย เหมือนพี่เป๊ะเลยไอ้เนี่ย
ตอนนั้นพี่ลุงต้องเข้าไปชาร์จมันแล้วเว้ย
ล่วงไปแล้ว
ซี บอกไม่ทันเหรอ
ไม่รู้หาทิศทางไม่เจอเนี่ย
คือเขาอ่ะ
ตาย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 แม่ง
โอเค
เยอะ
ไม่ข้างบนเขายังมีคนนึงไม่ใช่เหรอไอ้เคยูเคยูอะไรอ่ะ
ตายบนเขาอะตายเหลือแต่ในพุ่มตัวเดียว
ไอไอเอ็มอาร์ทูไหนวะ
เอ็มอาร์ทูอยู่บนเขาไม่ใช่เหรอ
เขาฝั่งไหนพี่
ตายแล้ว
เขาที่ซีอยู่ไง
มันตายแล้วไอ้ออมมันยิงเนี่ย
เหลือตัวในพุ่มอะตอนนี้ผมไม่เห็นตัวมัน รีบเกิด
โอเคโอเค
รีบเกิดรีบเกิดผมอยู่คนเดียว
เออ
ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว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 
พี่กำลังเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ออมดูด้วยว่าพี่ลงไหน
ชาร์จเองนี่ฮะต้องมีคนชาร์จมีแต่สไนหมดเว้ย
เดี๋ยวผมเล่นคนเอง อย่าลงมาไอ้ออมตัดตัด
เกิดแล้วออมผมเกิดอะไรเนี่ย
โดนชาร์จด้วยเนี่ยผมอะ
วิ่งอยู่ออมโอ้ยออม
โดนชาร์จพี่บิ๊กวิ่งมาช่วยผมเร็วๆ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เราโดนยิงหลังไงเมื่อกี้ดูหลังอยู่กันอยู่แล้วทีเนี้ยหันแปะเอาเลยอ่ะ
พี่บิ๊กมันอยู่ข้างหน้าผม พี่วิ่งวิ่งไปทางน้ำอ่ะ ตายไหม
ไม่ตาย
พี่ยิงใครเนี่ย
ยังโดนยิงหลังตลอดเลยไอ้ห่า
โดนบอสกวดแล้ว
ใครพี่เหรอ
มันมัน โอ้บอสลากมันไปแล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
แม่มันอยู่ตรงต้นไม้นะพี่ผมวิ่ง ดีตรงไหนวะเนี่ย
บอลไล่บอลไล่
แตก
เอส พี ดี ตรงไหนวะเนี่ยพี่
ไล่ในป่านะ
เอ้ยอยู่บนเขาอยู่บนพี่เหี้ยอยู่ตรงจุดทีเลยสิเหี้ย
มันมาอีกแล้วเหรอ
พี่ลูกตายอีกแล้วเหรอ
เอ้ย เออ มันมันอยู่บนเขาบนนี่เลยอ่ะบนที่จุดซีตั้งบังเกอร์
ผมไปดวลกับเฮียนั่นเอง ตรงไหนบังเกอร์อันเดิมเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบนเป็นบังเกอร์สีดำๆที่พวกพี่คุยกันอยู่อะนะข้างบนอ่ะ
เรียบร้
โอ้ขอบใจขอบใจเดี๋ยวเอาใหม่เข้าไปใหม่ก่อนโอ้ยบ้าชิบหาย
สวยว่ะออม
ที่ลงตายตลอด
ไอ้เหี้ยนี่มันหัวร้อนแล้วเนี่ยมันเอาลงมาหลายกระบอกแล้วนะ ผมยิงมันหลายรอบแล้ว
โดนรูดว่ะ
เดี๋ยวพี่กลับไปเคลียร์อีกศพตัวเองอีกแล้ว
ไอ้ออมเก็บเก็บสไนป์ในตัวดิสไปก่อนป่ะ
ไม่ได้พี่กำลังดูเดือด
เจอว่ะผมโดนรูดอยู่เนี่ย
ไปอยู่ในพุ่มไม้เหมือนพี่อยู่เลยแล้วก็อยู่ตรงระหว่างใบไม้
ทำไมมันเกิดไก่อย่างวะ
มัน เราส่องไม่เห็นไง
ตรงที่บอสอยู่บ้างผมเนี่ย
จุดเกิดแคมป์มันไกล มันเล่นแคมป์มันอย่างเดียวไง
จะดีแล้วนะสนายอย่างเยอะผมอะ
มันยิงพี่จากไหนวะเมื่อกี้หลุมพี่อยู่ไหนวะเห็นไหม
ไม่รู้ว่าหลุมหายหมดแล้วพี่ผมไม่ได้ดูเลย
อะไรพี่สามกระบอก
เอาสีไม่ปั๊บเลือด
โอ้โหแน่นอนว่ะ
ไป ยิงว่ะ
พี่ออมันโหดดีเว้ย
จัดเจน วันนี้มันจัดเจน ดูดิสิบคิวแล้วนะดูดิ แลมเพจ
อ๋อสิบคิวแล้ว ค่าหัวขึ้นแล้วตอนนี้เอง
ปืนเชี่ยนี่ยิงเขาไม่ตาย
เอาชุดไม่ใส่ไปเอาโหน่าสงสารเหลือเกินใครเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ตายตายตรงนี้เหรอ
นี่ชุดเดิมอยู่นี่
อ๋อ มันจะแอบมาหล่อยเราอีกแล้วพี่อย่าอยู่นิ่งหัวจะแตกเอาได้ แหมได้ เอ็ม หนึ่ง มานี่คุ้มเลยว่ะ
โอ้ เอฟ หนึ่ง แม่งแรงว่ะ
สไนในตัวผม สี่กระบอก
ก่อนไปก่อนเลยเดินไปก่อนเลย
ไปก่อนก็ได้เอาแม็ก เอฟ หนึ่ง มาเติม
นี่พี่เอาปืนนี่ไป
เอาสไนพี่หายไปไหนกระบอกหนึ่ง
นี่ปืนพี่ปืนพี่
ออมเคลียร์ศพพี่แล้วเหรอ
ตกพี่เหรอ
อ่า
มามาที่ผมพี่เอาปืนอะไรมา
อาข้อสามพี่หายไปไหนกระบอกหนึ่ง
โอ้ยปลาปลามัดปลามัดไม่มีปัญหา
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีใคร
เดี๋ยวใครเก็บ
หายมั้ง
เอ็ม สองร้อยไปยังเนี่ย
ตรงไหนอะพี่ตีตาตรงไหนผมยังไม่ได้ไปศพพี่เลย
นั่นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ลุงมาเอาดิไอ้ปืนอะไรนะ M ไอ ดี เอ็ม อาร์ ป่ะ
ใช่ใช่
เอ็ม อาร์ สองอะไรใช่ไหมมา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 
ไอ
ยาก็ไม่มีว่ะ ดี เอ็กซ์ ก็หายหมดเลย
ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรถามเฉยๆเพราะพี่มีอยู่พี่เอามาอยู่
มันอยู่ในต้นไม้หรือเปล่าลองดูดให้หมดก่อน
ไม่ใช่บางทีมันนานนะพี่จะหายนะ
เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลย
ไม่นานจะเกิด
แป๊บเดียวเมื่อกี้เองไม่เห็นเลยว่ะ
ลองดูดให้หมดก่อน
ผมว่ามันคงไม่มาแล้วล่ะ
เพราะไม่มี
โอ้ยไม่มาเองดูคนก่อน
ไม่มีใครมาตรงนี้
มันมามันจะมาเรื่อยๆมารอบดักสังหารอ่ะนะ
นี่ไงล่ะ
นี่ไงตรงไหนวะ
มันมาดักสังหารเรื่อยๆ
ที่เดิม
โอ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วที่เดิมไม่ก่อนก่อนข้างๆต้นไม้ที่ไอ้ต้นน่ะ ชี้ชี้ เออเอาเลยจี้นั่นแหละ ข้างต้นไม้ต้นน่ะเออ
ที่เดิมเลยมันอยู่ในลูกตุ๊ดใช่ป่ะแม่งเล่นในต้นไม้
ไม่ไม่ข้างข้างขวาข้างขวาต้นไม้ขวา โอ้ข้างหลังเข้าอีก โอ้โห อย่าอย่า
เห็นแต่ปลายปืนมันตัวมันไม่เห็น
อีกแล้ว
เฮีย
อยู่ในพุ่มแม่งยากว่ะพี่ เฮ้ยไอ้นี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ย เอส อาร์ จี มาจากไหนอีกวะ
โอเอจีอีกแล้วมันยิงทะลุพุ่มเลยเหรอเอจีอ่ะ
มันอยู่ข้างหลังเราเราเราไม่มีคนอยู่ข้างหลังไงข้างบนเขา
เอจียิงทะลุพุ่ม
แล้วทีนี้เราวิ่งไปชาร์จไอ้นี่ไอ้พวกนี้ข้างหลังมันจะเปิดเราไปเปิดหลัง
ไอ้เหี้ยเอสอาร์ จี ยิงมาจากไหนวะ
ผมถึงสไนแล้วผมยิงไปสามนัดเอง
ตายแล้วพี่ที่ยิงตายไปแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
อ้าวมันตายไปแล้วมันโดนลูดในป่า
เหี้ย
เดี๋ยวดิสเอาสไนไปเก็บก่อนดีกว่ามั้งเยอะเกิน
อ้าวพี่เพียงตายแล้วเหรอ
เสียดาย
ตายดิโดน เอส อาร์ จี ยิงอะ
ไอตัวนั้นตายไปแล้วพี่
ยิงเลย
พี่ที่ซียิงมันไปแล้ว
ก็ไอตัวนั้น ผมกำลังเป็นรูดสไนมันเอ
มันอยู่ในพุ่ม เดี๋ยวดูชื่อก่อน พี่ชื่ออะไรนะ
ออยากเอาไป
เฮ้ยโมโมไม่ตายเว้ย
อยู่ข้างหลัง
ออก คิวคิวเองก็จะลดนะต้องเริ่มต้นใหม่นะเองไม่อยากเป็นสิบห้ายี่สิบคนเหรอ
โมโมไม่ตายเว้ย
เขา
โมโมยิงมาจากไหนอ่ะ
ขนาดผมอยู่ในพุ่มยิงผมโดนเลย อะไรไปรูดสไนไอตัวนั้นให้
ว่าจะไปรูดนั่นแหละพี่วิ่งวิ่งหน้าตั้งชนต้นไม้ไปกะว่าซีอยู่ตรงนั้นพี่จะวิ่งไปอีกต้นหนึ่ง ไม่ทันรอดเลย
เอ็มมัน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดนี่หว่าคนยิงเมื่อกี้
เอ็ม หนึ่ง
พี่โดนมูเซอร์นัดเดียว
โอ้ยโอ้โหบอลเซอร์ยิง
ทำไมเข้าเกมไม่ได้วะ
มันอยู่ในพุ่มอะ
ไม่รู้แม่งยิงมาจากไหน
นู่นไอ้ตรงเต็นท์ทหารไอ้ข้างหน้าก่อนถึงแคมป์อ่ะ
แม่นมันมันแม่นเหมือนกันนะ
ตัวกระมันตัวมันเอ็มสองร้อยตัวกระมัน
เอส พี มันยิงเร็วกว่า
เดี๋ยวเข้าไปเก็บเพื่อน
ผมเอาเอ็มสองร้อยนะ
โอ้โห
สามก็บอกกับสไนตรงนั้น
ยิงมาโคตรไกลเลย
ตายเอ็มสองร้อยตาย
โอ้ยไม่ใช่มีโมโมอีกตัวหนึ่งพี่
สวย
มีโมโมด้วยเอาให้ตายโมโมอ่ะ เออไอ้นี่ล่อมันไปแล้วไอ้โมโมอ่ะ มันมีคนนึงใครไม่รู้ มันวิ่งไปล่อมันต่อ เอา
เฮ้ยทำไมยิงมันไม่ตายวะ
เรียบร้อย
คิวมันก็จะหนาอยู่หรอกมั้ง
มันเวอร์ไปแล้วยิงแม่งจะหมดแม็กไม่ตาย
อยู่ไหนพี่ซีบอกจุดดิ
อยู่ในหินน่ะนะ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ โอ้ ปืนนี้ไม่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวพี่ไปกวาดบนเขาลงมาดีกว่า
หินดิขอเอาเอ็มสองร้อยมาเนี่ย เร็วดันมาดิ
เร็วมาเคลียร์มาเคลียร์กองของก่อนดิ หายแล้วเนี่ย
หินดิ
ของเราเยอะแยะเดี๋ยว
เสียดายแม็กก็ได้พี่
เอาแม็กเอาแม็กอย่างเดียวถอดแม็กมาแม็กเลย
พี่ซีเร็ว
เข้ากำลังเข้าเข้าละเดี๋ยวละ
ผมออกไปเอาโล่ก่อนนะโล่หมด
ยิงมันก่อนแท้ๆมันไม่ตาย
อีกแล้ว โล่หมด โคตรโหด
โอ้ต้นต้นยศสวยว่ะ
แม่ง สิบคิวโคตรโหด
ข้างหลังตุ๋ยแล้วแล้วเร็ว
บิ๊กรูด เอ็ม สองร้อยเมื่อกี้
อืม เร็วข้างหลังตุ๋ยข้างหลังตุ๋ยเร็ว อะไรไม่รู้ลงเอ็ม
สิบคิวสิบคิว
อาร์ ทูลงป่ะ
แม่งลงสไนป์ตลอดเลยไอ้